งวดนี้ให้สามตัวตรงๆเลยนะปู่ สามตัวตรงๆเลยเด้อ
นี่พี่ยายเล็กทองนี้ได้ไหม พอโพให้ฝนหยุดก่อน กุมารเยอะ
สิบหกชั้นฟ้า ทองบงกอไก่งองู
ใช่ไหม กงทองเหรอ
ทองทอง เองเอาไป
เองก็เอาไปสิ ก็ไป ข้าเอาแค่เก้า ไหนเนี่ยนะลูกก็เยอะแยะเนี่ย ติดแล้วติดแล้วสวยด้วย ติดเสมอกันเลยนะ
เออ อันนี้วันนี้ยายรวย
อืมเอาให้ ดังนะ อืม
หัวหมูนะ
หัวหมูเลยให้สองหัวเลย
ให้สองไอ้เล็กให้หัวหมูสองหัวกูไม่ให้หรอก
ไปด้วย
กินไปด้วยให้ไปด้วยนะปู่นะงวดนี้
ว่าเดี๋ยวมากัน
เอา
นะ
เดี๋ยวมาล้อมต้นโพกันแน่นหรือว่า กูให้อ่าขอกูไม่ขอหรอกเพราะกูก็เคยให้กู
พี่ยาเลขแปดเลขสองวะเนี่ย
เอามึงเห็นอะไรมึงก็เขียนไป
เอ๊ะ พูดทำไมล่ะ
ไม่ต้องพูด
ของใครของมันสิ
อืม
เห็นอะไร
อ่ะ เห็นอะไรซื้อตามนั้นนะ แต่คนถูเห็นแล้วตอนนี้
เลขได้สองแปดพอ
แอบปากอีกเขาคนนู้นคนนู้นคนนู้นเป็นสิทธิ์ สิทธิ์ใหญ่
ปู ปังๆนะงวดนี้เขามาทำข่าวนะ
อย่าลืมนะสามสิบล้าน ขึ้นหามันคงไงเป็นโอ่งไว้ข้างนึง จ้องจะวิ่งอย่างเดียว ไอ้รถทิพย์ อ่ะ
สี่สี่สี่เอาสี่สองแปดสี นี่อีกใบหนึ่ง
สามสาม นี่ใบเดียวเนี่ย สามห้า สามห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่อีกใบหนึ่งจดไว้อีกนะเดี๋ยว
วันนี้มาทำอะไรกันครับวันนี้
วันนี้มาไหว้แก้บนพ่อปู่ค่ะที่ให้โชคให้ลาภเราให้มาสี่งวดติดกันแล้ววันนี้ก็เลยนำปลาเผานำผลไม้มาไหว้ปู่งวดนี้ก็จะขอโชคขอลาภพ่อปู่อีกเพราะว่าพ่อปู่ให้เราถูกมาสี่งวดแล้วค่ะ
ให้แม่นทุกงวด
ให้แม่นทุกงวดเดี๋ยวงวดนี้เราก็จะถูได้ตัวนี้นะคะนี่นะคะไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แล้วก็ถ้าเราถูกอีกเราก็จะมีหัวหมูไหว้พ่อปู่พ่อปู่ขออะไรพ่อปู่ก็จะให้ค่ะวันนี้เราก็มาแก้บนค่ะให้ปู่ให้โชคให้ลาภนะคะซึ่งต้นโพต้นนี้ดิฉันก็ได้มาทุกวันแหละค่ะก็มาไหว้ปู่แต่ก่อนนี้ไม่เคยขอ แต่หลังๆนี่โควิดค่ะแฟนก็ไม่ได้ทำงานก็เลย มาขอพ่อปู่พ่อปู่ก็ให้แต่ส่วนมากพ่อปู่จะให้เป็นเราไปซื้อลอตเตอรี่นะคะให้สามตัวค่ะข้างล่างค่ะเดี๋ยวงวดนี้เราก็มาติดตามใหม่นะคะว่าพ่อปู่จะให้เราไหมคือเลขนี้นะคะ